ค่ะก็มาในช่วงนี้นะคะคงต้องมาตามดูกันต่อค่ะเกี่ยวกับการหาโอกาสในการทำธุรกิจให้กับผู้ประกอบการนะคะในภาวะที่ได้มีการสรุปนะคะรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงความเสี่ยงต่างๆแล้วนะคะเมื่อสองตอนแล้วก็สองวันที่ผ่านมานั่นเองนะคะในมุมมองของธนาคารกสิกรไทยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังเป็นปัญหาแล้วก็เป็นประเด็นกันอยู่ด้วยนะคะที่ทางด้านครม.เองก็พยายามที่จะหาทางออกให้กับผู้ประกอบการสำหรับปัจจัยในประเทศนะคะก็คือเรื่องของค่าแรงต่างๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของภาครัฐเองนะคะควรจะต้องมียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างไรที่จะส่งสะท้อนมานะคะกับการเอื้ออำนวย
ค่ะ
ความสะดวกในการทำธุรกิจของผู้ประกอบการนะคะวันนี้ก็มีมุมมองจากทางด้านของท่านรองกรรมการผู้จัดการนะคะของธนาคารกสิกรไทยก็คือคุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์นั่นเองไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องของธนาคารภาคเอกชน
ครับ ครับ
มีส่วนยังไงในการที่จะจะเข้ามาช่วยเหลือ
โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเรามองภาคภาคเอกชนโดยเฉพาะตัวผมเองก็คือทางด้านของธนาคารเองเนี่ยจากเดิมที่ธนาคารให้คำ ปรึกษาในเรื่องของการทำธุรกิจในประเทศผมคิดว่า
ค่ะ
เราเป็นประชากรของอาเซียน และอาเซียนก็เป็นคือถ้าเราเอาคำว่าพรมแดนเนี่ยออกเนี่ย ติดกับประเทศเราก็มี พม่าติดกับเราเมียนมาเนี่ยติดกับเรา สองพัน กิโล
ค่ะ
ลาวก็ติดกับเรากัมพูชาก็ติดกับเรา เวียดนาม ก็ไม่ไกลจากเราเพราะว่าจะขับรถส่งสินค้าจากไทยผ่านลาวไปเวียดนามเนี่ยนิดเดียวเองหรือไทยผ่านลาวไป ผ่านกัมพูชาไปเวียดนามก็นิดเดียวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาคำว่าพรมแดนออกเนี่ยประชากร มีอันนึงที่น่าสนใจเขาเคยผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะคือเขาบอกว่าประชากรของเมียนมาเนี่ยสองในสามเคยทำงานในประเทศไทยแต่โดยทั่วไปถามว่าเราเราเองเนี่ยอยู่ในแถบนี้แล้วเนี่ยธนาคารพาณิชย์ต้องถามว่าแล้วเราจะทำอะไรให้ ผู้ประกอบการหรือคนคำว่าผู้ประกอบการเนี่ยรวมถึง คุณเจี๊ยบตัวผมเองซึ่งถือว่าเป็นประชากรของอาเซียนเนี่ยได้รับความสะดวกมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมคิดว่าก็เป็นสามเหมือนกันนะสิ่งที่เราพยายามจะทำอันที่หนึ่งก็คือจับคู่ธุรกิจมากขึ้นหาคนที่คุณจะซื้อคนที่คุณจะขาย การค้าขายไม่จำเป็นจะต้องถ้าเกิดเรามองในเรื่องของธุรกิจต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
บ่อยครั้งที่คนจะต้องไปถึงจุดหนึ่งที่บอกว่าไปลงทุน แต่ผมก็จะบอกว่าในปัจจุบันเองเนี่ยการลงทุนไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับแต่อาจจะเป็น หนึ่งในทางเลือกที่คุณจะเลือกว่าคุณไปอยู่ที่นู่นแล้วอาจจะทำให้เกิด การสามารถตอบโจทย์ของลูกค้าผู้ใช้บริการคุณได้ดีกว่าแต่การค้าขายเนี่ยเกิดได้แล้วนะครับสิ่งที่เราพยายามทำก็คือเราพยายามที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะค้าขายได้โดยที่ไม่ต้องไปไปที่ประเทศนั้นนะครับก็คือการทำธุรกิจ matching ธุรกิจ
ค่ะ
นะฮะเช่นคุณเชียเป็นลูกค้าของกสิกรอยู่ที่กรุงเทพผมเป็นลูกค้าของธนาคารที่เป็น partner bank อยู่ที่ต่างประเทศ ทางนู้นต้องผมต้องการที่จะซื้อสินค้าคุณเจี๊ยบต้องการที่ขายสินค้าคุณเจี๊ยบมีความต้องการไปบอกกับทางธนาคารเอาไว้ผมมีความต้องการบอกกับ
ค่ะ อ๋อ
ธนาคารเอาไว้ทั้งคู่ก็มาจับคู่กัน
อ๋อหมายถึงว่าธนาคารแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมาจับคู่กันทำแมทชิ่งกันว่าใครอยากจะเป็นซื้ออะไรใครอยากจะขายอะไรอันนี้ก็จะเป็นการทำธุรกิจในอีกแบบหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องบินไปประเทศนั้นๆแล้วก็ไปหาว่าใครอยากจะซื้อสินค้าเราบ้าง
ใช่ครับ ครับผม จับคู่ธุรกิจ ถูกครับเพราะฉะนั้นการเหวี่ยงแหเนี่ยก็จะมีน้อยลงนะครับแล้วก็จะการการบินไปการพบคุยกับคู่ค้าอาจจะยังต้องดำเนินการอยู่
ค่ะ
แต่ไม่ได้ไปลักษณะว่าอ่าไปนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเกาหลีนะ
ค่ะ
อ่าไปไปเจอสิบบริษัทเป็นสิบบริษัทที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยรู้ว่าเขาเป็นยังไงในทางกลับกันก็อาจจะพอเรารู้ความต้องการแล้วทางธนาคารก็จะ provide information ให้ว่า
ค่ะ
บริษัทนี้ทำอะไรต้องการซื้อสินค้าประเภทไหนแล้วของคุณเจี๊ยบก็ต้อง
อืม
provide ว่าบริษัทของคุณเจี๊ยบทำอะไร
ค่ะ
ต้องการขายสินค้าประเภทไหนแล้วเราก็มาเจอกัน
มันมันก็ล่นระยะเวลาการทำงานได้เยอะเหมือนกันนะคะ
โอกาสในในที่จะไม่สำเร็จเนี่ยมันจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วพอเราทำลักษณะนั้นไปเรื่อยๆเนี่ย การค้าขายที่มันไม่มีพรมแดนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างอย่างจริงจังนะครับอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
เรื่องที่สองคือการค้าขายเนี่ยหลังจากเราค้าขายแล้วเราอาจจะต้องการที่จะไปลงทุน เราต้องการที่จะทราบกติกาเราต้องการจะแม้กระทั่งเราต้องการจะทราบวัฒนธรรมธรรมเนียมปฏิบัติผมคิดว่าการให้คำปรึกษาอันนั้นเป็นสิ่งที่ธนาคารไม่ได้ทำมาในอดีตเอาแล้วธนาคารทำไมต้องทำล่ะ
อือฮึ
ผมคิดว่า ถ้าเผื่อว่าคุณเจี๊ยบเองเนี่ยอย่างในเมียนมาเองมีประชากรตั้งเจ็ดสิบล้านคน
ค่ะ
นะครับเกือบเจ็ดเกือบเจ็ดสิบล้านคนมีผู้ประกอบการอยู่เยอะมากเลย การที่ไปลงทุนหรือการที่ไปดำเนินการในธุรกิจในต่างประเทศหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเราเองก็ตามเนี่ยกฎหมายความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญ know who know how เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับต้องไปรู้ว่าคนนี้นะธุรกิจเขาทำไว้ใจได้ไหมเริ่มต้นธุรกิจยังไงกติกาธรรมเนียมในการปฏิบัติเป็นยังไงผมคิดว่า
อือฮึ ค่ะ กฎหมายต่าง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อาจจะต้องรู้ก่อนที่จะ
ๆที่จะไป
ที่จะไปด้วยซ้ำไป
ค่ะ
<coughs> ตอนแรกที่เราจะไปเราจะรู้ว่าโอ้ตลาดนี้ตลาดใหญ่น่าสนใจแต่พอเรารู้ว่าน่าสนใจแล้วเราต้องถามว่าแล้วเราไปได้หรือเปล่า
อือฮึ
ผมว่านี่เป็นเรื่องที่สองที่เราต้องทำเราก็เปิดศูนย์ให้คำปรึกษานะครับกับกับทางลูกค้าแล้วลูกค้าเองก็สามารถมาแล้วก็ปรึกษาแล้วก็สามารถดำเนินการได้นะครับแล้วก็ <coughs> เรื่องที่สามก็คือ ตัวเราเองเนี่ยคงต้องพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการให้ดีขึ้นทำยังไงให้ลูกค้า ทำธุรกรรมแล้ว ได้รับประโยชน์มากกว่าเดิมครับอย่างเช่นจากเดิมที่คุณทำแล้ว คุณจ่ายค่าธรรมเนียมธนาคารเท่านี้ธนาคารใช้เวลาในการทำสองวันสามวันคุณเราต้องลดลงเหลือวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
<coughs> การที่เราลดเวลาแล้วปรับปรุงคุณภาพบริการเราผมผมอาจจะใช้คำว่า ผมไม่มั่นใจคำว่ามาตรฐานสากล <coughs> เพราะคำว่ามาตรฐานสากลไม่ได้แปลว่าสากลเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
นะครับแต่เราต้องทำให้มาตรฐานเราดีกว่าคนอื่นๆในตลาด นะตลาดของเราไม่ใช่แค่ประเทศไทยตลาดของเราคืออาเซียน ทำยังไงให้ลูกค้าเพราะว่าถ้าเกิดเราทำดีขึ้นเท่าไหร่ลูกค้าเราก็จะได้รับผลดีขึ้นเท่านั้นแล้วก็
อือฮึ
ผลตีกลับมาเป็นผลกำไรของบริษัทของเขาเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่สองที่ที่เป็นมิติของตัวเราเองในฐานะธนาคารธนาคารคงเปลี่ยนบทบาทใช้คำว่าเพิ่มบทบาทจากเดิมที่เป็นผู้ให้สินเชื่อกับผู้รับเงินฝากเป็นให้บริการที่เป็นมัลติแล้วก็ขยายธุรกิจไปพร้อมกับลูกค้า
ค่ะก็ต้องเป็นหนึ่งในอาเซียนด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะธนาคารของไทยอย่างเดียวนะ
ครับ ใช่ครับ
จากการที่เปิดพรมแดนไปธนาคารเองก็ต้องขยายแล้วก็ก้าวเดินไปพร้อมกับลูกค้าของเราเหมือนกันทีนี้เรื่องของบทบาทรัฐะล่ะคะ
ครับผมคิดว่าตัวนั้นเป็นสิ่งที่ท้ายสุดแล้วอาจจะเป็นข้อที่สามที่มักจะเป็นข้อที่ จะจะฝากความหวังไว้สูงนะฮะเพราะว่าในสามอันแรก
ค่ะ
ก็คือเรื่องของตัวคุณภาพของของผู้ผลิตเอง เอ่อเรื่องที่สามอันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของทางรัฐเองเนี่ยผมคิดว่า ยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ย มัน มันจะเกิดโดยบังเอิญไม่ได้ เกิดโดยบังเอิญได้ในบางครั้งในมิติของเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าอันที่หนึ่งเนี่ยทำยังไงให้ เราสามารถที่จะเอาเงินทุนเท่าเดิม แต่ผลตอบแทน หรือผลผลิตดีขึ้นกว่าเดิม อย่างเช่นเรามีที่หนึ่งไร่ทำยังไงให้เราผลิตข้าวได้มากกว่าเดิม เรามีที่หนึ่งไร่เรามีผลิต อ้อยได้มากกว่าเดิม เรามีโรงงานหนึ่งโรงงานผลิตสินค้าได้จำนวนชิ้นมากกว่าเดิม
ค่ะ
หรือว่าใช้ทรัพยากรในการผลิตน้อยกว่าเดิมนะผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐอาจจะต้อง ผมผมเชื่อว่าประเทศไทยไม่ได้เหมาะสมในการดำเนินการทุกอุตสาหกรรม แต่ผมเชื่อว่าประเทศไทยเองเนี่ยกับคนประชากรในประเทศเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเราจะโฟกัสในอุตสาหกรรมไหนซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าทางรัฐคงต้องมาช่วยนะครับแล้วก็ สนับสนุนในเรื่องของเงินวิจัย เงินตั้งต้นของการจัดการนะครับและแม้กระทั่งอาจจะต้องมีลักษณะของหน่วยงานให้คำปรึกษาแล้วก็ลงมือทำในการจัดการอันนึงที่น่าสนใจคือตอนเมื่อสักห้าปีแล้วผมไปเยี่ยมธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank ของเกาหลี เอส เอ็ม อี Bank เกาหลีคุณเจี๊ยบเคยฟังผมเล่านี้ว่า
ไม่เคยค่ะ
คุณจะไปกู้เงินเขาอะ ข้อแม้ที่คุณจะมากู้เงินคือคุณต้องรับ engineer ไปอยู่ที่บริษัทคุณเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งวัน
Engineer เนี่ยค่ะ
engineer ของอาจจะถ้าบอกคุณเป็นโรงงานผลิตคุณต้องรับ engineer ไปอยู่ที่ที่ออฟฟิศคุณสัปดาห์ละหนึ่งวันถ้าบอกเป็นทำทางด้านของเอ่อ advertising คุณอาจจะต้องมีคนที่แบบดีไซเนอร์ในเรื่องของ look and feel หรือ
ค่ะ อ่าฮะ
technical designer ไปอยู่กับบริษัทคุณเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งวัน
เอาไปทำไมคะ
เพื่อทำให้เกิดความ ensure เรื่องของโอกาสในการสำเร็จของการทำธุรกิจ
ขนาดนั้นเลย
ค่ะเขามี engineer เป็นร้อยอะ
โอ้โห ค่ะ
อยู่ในอยู่ในองค์กรที่เป็นหน่วยงานของรัฐเพื่อที่จะ support ให้ คือผมคิดว่าทุกคนต้องยอมรับว่า เอส เอ็ม อี คือหัวใจ ของธุรกิจทุกประเทศ
ค่ะ
โอกาสในการทำให้ เอส เอ็ม อี สำเร็จได้โอกาสทำให้เกิดความรากฐานที่มั่นคงของประเทศเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องเนี่ยรัฐเองคงต้องช่วย นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะในเรื่องของการให้ความรู้การให้เกิดการพัฒนาและการลงมือทำอย่างจริงจัง
ค่ะทางด้านของผู้ประกอบการเองก็มองว่าถ้าเกิดว่าจะหวังไปพึ่งรัฐะอันนี้ก็จะช้าเกินไป
ครับ
รัฐะเองก็พยายามที่จะดำเนินการแล้วก็ปูทางในสิ่งที่ถือว่าเป็นเป็นเสาเข็มในการเดินให้กับผู้ประกอบการด้วยเหมือนกันนะทีนี้การจะทำให้เกิดบูรณาการนั้นเกิดขึ้นเนี่ยทั้งทั้งสามเสาหลักไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองทางภาคเอกชนซึ่งเป็นภาคธนาคารเองนะคะแล้วก็ทางรัฐะเองเนี่ยมันเหมือนจะจะเป็นปัญหาที่ที่ยืดยาวมาโดยไม่รู้จบคุณทรงพลมองว่าจะมีโอกาสไหมคะที่บ้านเราในที่สุดแล้วเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ได้ได้ได้ร่วมมือกันทำอย่างเป็นรูปธรรมสักที
เรามองการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆหลายๆสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีเยอะขึ้นนะ
ค่ะ
คนไทยเอง ถึงจุดที่เดือดร้อนเรารักกันแล้วเราก็พยายามที่จะช่วยช่วยกันแก้ไขปัญหา ภาคเอกชนหลายๆส่วนเองเนี่ยพยายามที่จะขยายธุรกิจของตัวเองพยายามแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอยู่ค่อนข้างเยอะสมมติเรามองประเทศไทยคือร่างกาย ร่างกายก็ต้องมีหัวใจ ร่างกายก็ต้องมีมือมีแขนมีขามีมีตามีทุกอย่างอวัยวะ อวัยวะทุกอวัยวะมันต้องเติบโตไปด้วยกันนะ ถ้าเรามีการจัดการลักษณะของเราบอกว่าประเทศไทยเองเนี่ยยังไงอาหารเกษตรเราต้องทำอยู่แล้ว เราเป็นอุตสาหกรรมที่เป็น ประเทศที่น่าสนใจเรื่องของยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆการท่องเที่ยวผมคิดว่า ทางรัฐเองก็มีหน่วยงานมีรัฐบาลมีองค์กรต่างๆซึ่งสามารถที่จะช่วยเหลือกันแล้วก็พัฒนาด้วยกันเป็นแบบ ร่างกาย
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าน่าจะเกิดได้เพียงแต่ว่าเราคงต้องมาดูว่า priority ของการเกิดเหล่านั้น
อือฮึ
อย่าลืมไปเพียงแค่ว่าโอเคเราพัฒนาแต่หัวใจ แต่มือกับแขนขาเราไม่โตเลยเพราะฉะนั้นปรากฏเรามีแต่หัวใจแต่เรา
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะโตด้านอื่นๆได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ที่ต้องมาดูเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยความสามารถในการแข่งขันของเราในอาเซียนเองเนี่ยอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย ผมคิดว่าความมีเสน่ห์ของประเทศไทยแล้วก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยอาจจะน้อยลงไปกว่าประเทศหลายประเทศในอาเซียนในปัจจุบัน
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณทรงพลคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะจบเรียบร้อยสามตอนนะคะคิดว่าถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยได้ติดตามมาโดยตลอดคงจะเห็นแล้วว่าในปีนี้เองเนี่ยนะคะมันมีสิ่งต่างๆมากมายที่เข้ามาเป็นความท้าทายค่อนข้างที่จะเยอะอย่านิ่งนอนใจนะคะถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจในปัจจุบันถึงเราไม่ออกไปรุกธุรกิจในต่างประเทศแต่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นก็จะทำให้ธุรกิจต่างๆนั้นเข้าเข้ามาหาเราถ้าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมอันนี้เราจะแย่แล้วก็อยู่ไม่ได้เมื่อกี้นี้ก็เป็นเรื่องของความร่วมมือนะคะที่ภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคธนาคารนั้นก็ต้องร่วมมือกันท่านใดขาดเหลืออะไรนะคะทางด้านภาคธนาคารเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็พร้อม
ก็มีสิ่งที่เข้ามาพร้อมให้ความสนับสนุนนะคะในการทำธุรกิจของท่านมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดนะคะ ในการลงทุนให้คงคนบอกว่าสายป่านอาจจะไม่ยาวพอนะคะ
ค่ะ
ก็ลองไปปรึกษาทางภาคธนาคารเพื่อที่จะ ลองดูซิว่าเขาจะสามารถที่จะให้เงินทุนนะคะเข้ามาหมุนเวียนได้อย่างไรในการทำธุรกิจของเราต่อไปแล้วก็ไม่เฉพาะแต่เรื่องของการให้เงินทุนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีศูนย์ในการให้คำปรึกษาด้วยสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็ธุรกิจน้อยใหญ่กันนะคะก็ลองไปดูที่ธนาคารกสิกรไทยเขาก็โด่งดังสำหรับ
ใช่ค่ะ
เค เอส เอ็ม อี กันด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรายังมีประเด็นที่น่าสนใจทางเศรษฐกิจในประเทศหลายตัวเลขมาฝากกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ